คณะศิษยานุศิษย์นะครับได้ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายแด่ท่านพ่อเขียนเจ้าอาวาสวัดกระทิงนะครับที่กำลังเข้ารับการรักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ บ่ายวันนี้ที่ศูนย์บริจาคโลหิตสภากาชาดไทยจังหวัดกรุงเทพมหานครคณะศิษยานุศิษย์ท่านพ่อเขียนโดยนายนิพนธ์หนองริมบ้านเลขามูลนิธิอู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินบ้านเสม็ดงามรวมทั้งเหล่าทหารหน่วยนาวิกโยธินค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีกว่า สามสิบ นายได้ร่วมเดินทางไปบริจาคโลหิตให้แด่ท่านพ่อเขียนทองคำหรือพระครูธรรมสรคุณเจ้าอาวาสวัดกระทิงที่กำลังอาพาธอยู่ในขณะนี้ ท่านพ่อเขียนได้เข้ารักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู สูตินรีเวชกรรมตึกนวมินทราชินีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กว่า สาม เดือนแล้วซึ่งแพทย์ได้เผยอาการของท่านพ่อเขียนวานนี้ว่าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอีกทั้งต้องมีการฟอกไตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากภาวะโรคไตและโรคตับซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้อาการท่านพ่อเขียนทรุดตัวอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมาแต่ในส่วนของปฏิกิริยาตอบสนองของท่านพ่อเขียนยังสามารถตอบสนองได้ดีซึ่งในระยะนี้ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดและไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมเนื่องจากเกรงอาการติดเชื้อ นอกจากนี้ทางการแพทย์ได้เปิดเผยว่าจากการที่ท่านพ่อเขียนต้องมีการฟอกไตอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นจึงจำเป็นต้องการเลือดเป็นจำนวนมากหากท่านใดจะร่วมบริจาคโลหิตเพื่อร่วมรักษาอาการอาพาธของท่านพ่อเขียนสามารถบริจาคได้ที่ศูนย์บริจาคโลหิตสภากาชาดไทย